วันที่ 23 พฤษภาคม 2567 นายประยงค์ เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 มอบ นายก้านรงค์ ศรีโชติ ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ นายเจษฎา หวังสุข พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานทุกกลุ่ม และคณะกรรมการผู้รับผิดชอบตัวชี้วัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ร่วมประชุมวางแผนงาน เพื่อตอบตัวชี้วัดตามกรอบแนวทางการประเมินสถานะการเป็นระบบราชการ 4.0 ตัวชี้วัด PMQA 4.0 และตัวชี้วัดผลลัพธ์ตามมาตรการการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หมวด 7 ผลลัพธ์การดำเนินการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 เป้าหมายความสำเร็จเพื่อให้บรรลุระดับ Significant ตามที่สำนักงาน กพร. กำหนด ณ ห้องประชุมดอกจาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2
ได้ข่าวว่าเธอก็เหงามา ตัวฉันก็เหงาจ้ะ เรามานั่งเหงาข้างๆ กัน แล้วก็เอาตามาจ้องตา เอาใจมาแนบใจ แค่นี้ก็เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ แต่วันนี้มันไม่เหมือนเดิม มันเริ่มเข้าที่เข้าทางหน่อย ตอนที่เธอก้าวเข้ามา ได้เจอเธอแล้วรู้สึกว่าฟิน มันมีชีวิตชีวา อยากได้เธอมาช่วยดูแลใจ